สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตอัปเดตหน่อยเนาะเห็นว่า
ค่ะ
เออ
ชนะ
ค่ะ
ล่าสุด
เอ้ยศาลสั่ง
ศาลยกฟ้อง
ค่ะ คือขณะนี้นะคะเปิ้ล ได้รับ คำยกฟ้องจากศาลเรียบร้อยแล้ว จากวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับ ตั๋วภาพยนตร์ได้ที่คุณใหญ่
เปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลไม่ได้รับความเป็นธรรมในหลาย ๆ เรื่อง แล้วมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ไม่มีใครเคยรับรู้เลย รับรู้แต่ในด้านที่เขาออกมาแถลง เนื่องจากเปิ้ลเองก็เป็นแค่นักแสดงอิสระคนหนึ่ง และเปิ้ลก็ไม่ได้มี ไมค์ไม่ได้มี สื่อในมือเหมือนพวกเขา และสิ่งที่ผ่านมาเปิ้ลก็รู้สึกว่าเปิ้ลไม่ได้รับการ ไม่ควรเปิ้ลไม่ควรที่จะได้รับ การกระทำอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอถามย้อนหน่อยอันนี้ศาลยกฟ้องคดีอะไรใครฟ้องอะไรยังไง
ค่ะ อ๋อ
เรื่องราว
ศาลยกฟ้องนะคะ คดีที่คุณปปเนี่ยนะคะ เขาไปแจ้งว่าเปิ้ลหมิ่นประมาทเขาอะไรเงี้ยค่ะ ในรายการนะคะ แล้วก็ในFacebook ค่ะ เหมือนใน Facebook เขา ไปบอกว่าเปิ้ลหมิ่นประมาทเขาอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วนั่นคือเขาฟ้องเรา
เขาฟ้องเราแล้วก็เขาเรียก1 ล้านบาท แต่ในส่วนของเปิ้ลนะคะ ในมุมมองของเปิ้ลรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมและมีอีกหลายอย่างที่คนยังไม่รู้เลย อย่างเช่นประเด็นแรกเนี่ย ไม่มีใครเคยรู้เลยว่า มีคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบอใบไม้เนี่ยนักข่าวคุณบอใบไม้เนี่ยที่เขาเคยทำ PR เคยมาช่วยดูแลเปิ้ลน่ะทำไมคนเป็น PR เนี่ยเขาก็ต้องพาเราไปเจอที่ที่ดีๆ หรือพาเราไปเจอที่ที่ทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีปากเสียงกัน เนื่องจากเขาอะนำงานของเราไปให้กับดาราคนหนึ่ง ซึ่งดาราคนนี้เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน เราก็เลยเตือนเขาว่าอย่างเงี้ยเปิ้ลไม่โอเคนะ เพราะมีผู้ใหญ่เป็นคนโทรมา ผู้ใหญ่จากองค์กรใหญ่นั่นแหละ เป็นคนโทรมาบอกเปิ้ลว่าตัวของบอใบไม้เนี่ยเขาเอางานเปิ้ลไปขายให้นะ เปิ้ลก็เตือนเขาแล้วว่าให้คนอื่นได้เปิ้ลไม่ว่านะ แต่อย่าเป็นคนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะดาราคนเนี้ยเขาก็เคยเกี่ยวข้องกับตัวเปิ้ลแล้วก็ขโมยของรักเปิ้ลเหมือนกัน เปิ้ลก็รู้สึกว่าเปิ้ลไม่โอเคกับคนนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า เขาก็เอางานเปิ้ลไปให้กับ connection เปิ้ลเนี่ยไปให้กับดาราคนนี้อีกต่อหน้าเปิ้ลเลยอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น เปิ้ลก็เลยเตือนเขาว่า อย่าเอางานถ้ายังเอางานเปิ้ลไปขายคนนี้เรื่อยๆอะเราคงต้อง เลิกทำงานด้วยกันแล้ว เขาก็บอกโอเคงั้นให้คนอื่นทำแทนเลยเขาบอกกับเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเป็นอาทิตย์ หลังจากนั้นเขาถึงติดต่อเปิ้ลมา เหมือนกับว่า <laughs> เปิ้ลรู้สึกเหมือนเอ๊ะเราหมดผลประโยชน์หรือเปล่ามันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นเขาติดต่อเปิ้ลมาแล้วเขาก็พูดกับเราแบบดีมากบอกแม่ เห็นแม่ลงข่าวว่า support สถาบัน บอใบไม้เนี่ยอยากจะพาแม่ไปรายการของเพื่อนบอเองไอ้ปอเนี่ยเขาพูดว่าไอ้เลยค่ะว่าไอ้ปอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเลยไปสิแล้วเราก็ถามเขาว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไปเป็น เขาใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ให้เด็กๆเขาพูดกับเปิ้ลแบบนี้มันเป็นคำเดียวเลยที่เปิ้ลตัดสินใจว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเปิ้ลไปเพราะอยากมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็เปิ้ลก็เลยไปโดยย้ำกับเขาตลอดว่ายังไงเนี่ยให้ ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองห้ามสัมภาษณ์การเมืองเด็ดขาดเขาบอกไม่มีไม่มีแล้วเปิ้ลก็บอกว่าส่งสคริปต์มาปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะ3 วันก่อนที่จะถ่ายเขาผัดทุกวันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้เดี๋ยวมะรืนส่งให้จนวันจะถ่ายเปิ้ลก็บอกว่าถ้าไม่ส่งสคริปต์มาไม่ไปถ่ายนะเขาก็ส่งมาเป็นหัวข้อ 1การสนับสนุน support เรื่องลูกเสือวัฒนธรรมไทยกับเด็กๆ2เนี่ยก็คือเรื่อง ที่เปิ้ลโดน cancel งานงานหนึ่งเปิ้ลก็เลย โอเคถ้างั้นเปิ้ลไปแต่พอเปิ้ลไปถึงปรากฏว่าเจอพิธีกรปอปาคนนี้เขาสัมภาษณ์เปิ้ลเกี่ยวกับประเด็นเนี้ยแค่ประมาณ 10% แต่อีก 90% เนี่ยเป็นการเมืองหมดเลยแล้วเขาก็ยังเอารูปของลุงตู่ขึ้นมาชูในรายการแล้วก็ถามเปิ้ลบอกว่าทำไมเปิ้ลถึง support คนนี้ ทำไมเปิ้ลถึงชอบลุงตู่ทำไมเปิ้ลสนับสนุนลุงตู่มันตอนเปิ้ลตอนนั้นนะความรู้สึกเปิ้ลคือแบบ เปิ้ลมาทำอะไรตรงนี้ที่นี่แต่ความที่เราไม่อยากให้เขาต้องเสียหน้าเห็นเขาเป็นพิธีกรเขาถามมาเราก็เลยพูดต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็ความพูดที่มันออกมาเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นเหมือนแบบว่าพยายามสร้างความเกลียดชังแล้วเปิ้ลก็ทำไมเขาถึงไม่ถามถึง ความเห็นเปิ้ลต่อนักการเมืองคนอื่นหรือฝ่ายอื่นบ้างที่เป็นแคนดิเดตในตอนนั้นเขาปล่อยให้เปิ้ลพูดเรื่องของลุงตู่แล้วเขาก็คัดลอกเอาเฉพาะท่อนนั้นไปลงในสื่อของเขาโดยที่ละเมิดเปิ้ลไม่ได้ขออนุญาตเปิ้ลเลยแล้วที่สำคัญเขาก็บอกว่าตอนที่เปิ้ลเริ่มคุยกับเขาใช่ไหมคะก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับว่า เป็นช่วงที่ เปิ้ลก็เริ่มพูดเรื่องลูกเสือไทยเนื่องจากเปิ้ลเองเนี่ยเรียนมนุษยศาสตร์เอกประวัติศาสตร์เปิ้ลก็พูดว่าเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เริ่มเล่าไปแล้วบอกว่า เราเปิ้ลก็ยังเห็นด้วยนะเพราะว่ามันสืบขนบธรรมเนียมประเพณีไทยมานานมากแล้วจะยกเลิกทำไมเปิ้ลก็พูดไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีอาจารย์จะคุยกับคุณเปิ้ลนะคะอะไรเงี้ยในรายการเปิ้ลก็บอกอาจารย์อะไรไม่คุยอ่ะ แล้วเขาบอกอาจารย์ฟังอยู่ไหมคะ ก็กลายเป็นอาจารย์เจษฎาแอบฟังเปิ้ลตั้งแต่ต้นเลยแล้วอาจารย์เจษฎาซึ่งเป็นอาจารย์เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของประวัติศาสตร์ลูกเสือหรืออะไรตอนนี้เปิ้ลก็ยังงงแล้วเปิ้ลก็หน้าเปิ้ลก็เหวอกลางรายการเลยอะค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็เริ่มพูดอะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาก็พูดว่าเปิ้ลขึ้นมาว่า คุณเปิ้ลผมว่าคุณเปิ้ลน่ะอย่าไปติดกับอดีตให้มากนักเลยตอนผมเด็กๆอะนะเปิ้ลบอกอ้าวแล้วอาจารย์พูดถึงอดีตทำไมเปิ้ลก็พูดขึ้นมาประโยคเดียวขนาดนี้ ศิลปิน พิธีกรปอปาเขาก็ชี้หน้าเปิ้ลเลยค่ะยกมือชี้หน้าเปิ้ลแล้วก็ด่าเปิ้ลเป็นชุดไม่ให้เปิ้ลพูดเลย ว่าพี่เปิ้ลไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญของปอปานะทำไมถึงพูดจาอย่างนี้ทำไมถึงได้ ต้องเถียงเขาตอนที่พี่พูดนะปอฟังพี่ตลอดเลยแล้วเสร็จแล้วเปิ้ลก็เริ่มเหลือบไปที่หน้าจอขึ้นว่าเปิ้ลไอริณสนับสนุนลุงตู่ แล้วเปิ้ลก็เริ่มเหมือนเปิ้ลจะร้องไห้แล้วอะคือเปิ้ลน่ะมาอยู่ตรงนี้ทำไมเปิ้ลรู้สึกเสียใจที่เปิ้ลไว้ใจคนใช่ไหมคะ
เหมือนรายการเขาเอาเราไป
ใช่คือตั้งใจใช่ตั้งใจเอาไปโดยตรงเลยแต่ที่มันอ่ะแย่มากกว่านั้นก็คือพอเสร็จรายการแล้วเนี่ยคุณบอใบไม้เขาบอกเปิ้ลว่างานเนี่ยเปิ้ลได้10,000
ยับ
บาทแต่สุดท้ายเนี่ยพอเสร็จงานแล้ว บอใบไม้บอกเปิ้ลว่าวันนี้นักข่าวจะมารอสัมนะเปิ้ลบอกเรื่องอะไรเขาบอกว่าอ๋อก็เรื่องเกี่ยวกับโดน cancel งานแหละแต่พอเปิ้ลไปถึงปุ๊บนักข่าวทั้งหมดอ่ะเป็นนักข่าวการเมืองหมดเลยแล้วก็นั่งถามเปิ้ลเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมดซึ่งเปิ้ลมีความรู้สึกว่าทำไมถึงจะต้องคุยเรื่องการเมืองด้วยเพราะว่า คุณเป็นสื่อแล้วคุณไม่เป็นกลางแล้วคุณทำให้เกิดการแตกแยกขึ้นในสังคมเกิดการยุแหย่ในสังคมทำให้คนไม่สามัคคีกันเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคไม่อยากเป็นส่วนร่วมในนี้เลย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะ บังเอิญมีนักศึกษาของฝึกงานนะคะเขาเอาจำนวนเงินมาให้เปิ้ลเซ็น ปรากฏว่าเงินกลายเป็น15,000 บาท
เออ
เปิ้ลก็งงว่าเปิ้ลก็มองแต่ว่าพอมาเปิ้ลเห็นคำว่า15,000 บาทปุ๊บคุณบอใบไม้เขาก็กระชาก
เออ
ค่าตัวเปิ้ลไปอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วอ่ะเด็กอ่ะนักศึกษาก็กระชากตรงนี้มาให้เปิ้ลเซ็นให้ได้แล้วเขาก็เอาเงินอ่ะยัดใส่มือเปิ้ลอย่างนี้เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเปิ้ลก็งงอ่ะเปิ้ลก็เอาเงินยัดใส่ในกระเป๋าแล้วก็เป็นชั่วโมงที่เปิ้ลต้องไปสัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหมคะเปิ้ลก็เลยเอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ซึ่งไกลห่างจากจุดที่สัมภาษณ์ประมาณ3 เมตรอ่ะประมาณโต๊ะตรงนั้นได้อ่ะเอาวางไว้และนั่นแหละทุกคนมาว่าเปิ้ลหมดเลยหาว่าเปิ้ลอ่ะไปกล่าวโทษเขาแต่เปิ้ลน่ะมีสิทธิ์ที่จะสงสัย
เออ
เพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นที่ที่เปิ้ลวางกระเป๋าแล้วเขาสองคนไปยืนอยู่ตรงนี้ขณะที่นักข่าวทั้งหมดเลยอ่ะอยู่ตรงนู้นเปิ้ลก็อยู่ตรงนู้นมีแค่เขาสองคนแล้วตอนที่สัมภาษณ์อ่ะคือพี่รู้ไหมคะตอนนั้นอ่ะเปิ้ลอ่ะแตกสลายจนแบบว่า ร้องไห้ข้างในแล้วอ่ะหน้าเปิ้ลถึงได้ออกมาดูไม่มีความสุขทุกคนเก็บหน้าเปิ้ลตอนนั้นซึ่งเขาไม่มีสปอตไลท์ให้เปิ้ลสักตัวแล้วมันเป็นเวลา6 โมง 6 โมงครึ่งค่ำโพเคคือต่อให้ ใครไปยืนก็คือดูแย่คือมันดูแย่ไปหมดอะคือเปิ้ลก็ต้องตอบนักข่าวเขาเรื่องการเมืองข้างหน้าขณะที่เปิ้ลหันไปดูด้านขวาเปิ้ลก็เห็นบอใบไม้กำลังล้วงกระเป๋าเปิ้ลอยู่แล้วเปิ้ลก็พยายามสบตาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาอะแต่สิ่งที่
เพราะว่าเราไป
ใช่ว่าแบบว่าให้หยุดการสัมภาษณ์ได้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปอปาเขาเห็นเปิ้ลแล้วเขาก็หยิบมือถือมาแล้วกดมันไม่เห็นหน้าเปิ้ลทำเป็นไม่สบตาเปิ้ลนะคะแล้วบอใบไม้ก็ล้วงกระเป๋าเปิ้ลอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เปิ้ลไม่สมควรได้รับอ่ะจากที่จิตตั้งต้นเปิ้ลคิดแค่ว่าเปิ้ลอ่ะไปเพื่ออยากจะไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เด็กๆแล้วเปิ้ลอยากให้เด็กๆอ่ะยึดมั่นในสถาบันหลักของชาตินะคะแต่สิ่งที่เปิ้ลได้รับหลังจากนั้นก็คือ หลังจากเปิ้ลไปแจ้งความแล้วถัดไปอีก2วันคุณบอใบไม้ซึ่งมีอาชีพหลักเป็นอาชีพจัดแถลงข่าวก็ได้เรียกพรรคพวกนักข่าวมาแถลงข่าวตัวเองซึ่งเปิ้ลว่ามันไม่ยุติธรรมทั้งสิ้นเลยแล้วก็บอกว่าเปิ้ลไปละเมิดลูกเขาซึ่งเปิ้ลเป็นคนมีเมตตากับเด็กมากๆเลยเปิ้ลเป็นครูอยู่ To Be Number One มา4ปีเปิ้ลอยู่กับเด็กๆแล้วเปิ้ลก็หลังจากนั้นอีกประมาณ2วันคุณปอปาก็เรียกพรรคพวกตัวเองแล้วมาจัดแถลงข่าวตัวเองอีก แล้วเขาก็มาร้องไห้ในนั้นนะคะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ถูกรังแก ลองคิดกลับกันสิคะว่ามันควรจะเป็นใครที่เป็นผู้หญิงเขาพูดว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่โดนรังแก แล้วหลังจากเขาพูดไปอีก2วันหัวหน้าข่าวของเขาอ่ะ ก็ได้เปิดแถลงข่าวใน องค์กรนั่นอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เปิ้ลโดนด่าซ้ำแล้วซ้ำอีกเปิ้ลเจอวิกฤตศรัทธาทั้งปีเลยอะค่ะเปิ้ลโดน cancel งานเป็นสิบสิบงานเลยสมปรารถนาของพวกเขาแล้วเขายังไปฟ้องศาลเพื่อให้เปิ้ลต้องตกเป็นจำเลยอีกด้วยอะค่ะ
ทีนี้พอศาลตัดสินมาแล้วตอนนี้เราโล่งใจหรือความรู้สึกเราณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เปิ้ลพูดตรงๆนะคะ เปิ้ลเหมือนคนที่แบบเปิ้ลเข้าใจเปิ้ลเคยฟังเพลงที่บอกว่าเป็นคนด้านชาเวลาเจออะไรอ่ะเปิ้ลแทบไม่ได้ดีใจเลยพอยกฟ้องเปิ้ลก็มองเปิ้ลก็นึกใจ คือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกอะไรข้างในเปิ้ลแค่รู้สึกว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยพร้อมออกจากวงการบันเทิง 100% เต็มที่อยู่แล้วเปิ้ลเป็น introvert ที่อยู่บ้านตัวคนเดียวดูแลตัวคนเดียวมาตลอดถ้าเปิ้ลจะต้องไม่มีเพื่อนเลยจากการที่เปิ้ลอ่ะแค่รักและเทิดทูนบูชาสถาบันหรือสิ่งควรบูชาเปิ้ลพร้อมออกจากวงการเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะ
เออฟ้องกลับ
เตรียมตัวฟ้องกลับด้วย
ใช่ค่ะเปิ้ลก็คือต้องดำเนินการฟ้องกลับเพราะสิ่งที่เปิ้ลเจอมันหนักหนาสาหัสมากเปิ้ลพูดได้เลยว่าทุกคนเห็นแต่หน้าฉากเห็นแต่เขาร้องไห้เห็นแต่เขาเหมือนทุกข์ใจแต่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงหัวเราะลั่นตึก เวลาที่ศาลตัดสินว่าเปิ้ลเป็นผู้ต้องหาแล้วเปิ้ลเดินออกมาเสียงหัวเราะเขาลั่นชั้น ของศาลเลยค่ะ แล้ว เปิ้ลเองก็
แต่พอณตอนนี้เขา ยกฟ้องไปแล้วเราได้แบบ
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้หัวเราะเยาะเขาคืนแบบนั้น
เปิ้ลไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยนะคะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันของฉันแต่เปิ้ลแค่อยากจะให้สังคมอ่ะเมตตาเปิ้ลบ้างหรือเห็นอ่ะพื้นที่เล็กๆหรือมองเห็นเจตนารมณ์ของเปิ้ลบ้างว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยเปิ้ลทำไปเพื่ออะไร เขาเชิญเปิ้ลไปเขาพูดว่าเปิ้ลให้เปิ้ลไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้เด็กๆนะเพราะว่าในชั่วโมงนั้นเนี่ยเขาจะยกเลิกการเรียกลุงป้าน้าอาแล้วเขาจะคือให้เปิ้ลย้อนกลับไปเปิ้ลก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มันเรื่องมันตั้งต้นตั้งแต่วันนั้นนะที่เปิ้ลไป ในงานในเตอร์เทนแล้วเปิ้ลยืนอยู่ตรงนั้นนะแล้วเปิ้ล เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งเขานั่งนั่งแบบไม่คิดจะยืนแต่เปิ้ลก็ไม่คิดว่าคนเราจะต้องนั่งหรือต้องยืนแต่มันเป็นงานของท่านน่ะเหมือนไม่ให้เกียรติท่านน่ะและการที่ขนาดเปิ้ลออกมาพูดออกมาปรามแล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งกลุ่มนี้แหละเป็นคนกลุ่มที่ไปบีบแตรใส่รถพระเทพอะคะ คือบ้านเมืองมันน่ะถ้าเปิ้ลไม่ทำถ้าเปิ้ลไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะคะ ดูสิว่าเปิ้ลน่ะสละตัวเองสละงานของเปิ้ลน่ะควักเงินเกือบล้านในการทำงานชิ้นหนึ่งมาด้วยความภาคภูมิใจแต่เปิ้ลน่ะโดนเหยียบโดนเอาเท้าขยี้แหลกสลายหมดเลยจนพูดเปิ้ลพูดตรงๆว่าใจเปิ้ลตอนเนี้ยคือมันแหลกสลายหมดแล้วไม่มีแม้แต่น้ำตาสักหยดด้วยซ้ำคือเปิ้ลเหมือนแบบพี่รู้ไหมคะเปิ้ลร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ วันนั้นที่ศาลนะคะพอเปิ้ลศาลตัดสินว่าเปิ้ลเป็นผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมคะ เปิ้ลโดนกักตัวอยู่1วันเต็มๆเลยตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น ก่อนหน้านั้นมี พนักงานในศาลมาขอถ่ายรูปกับเปิ้ลปลื้มพี่เปิ้ลมากเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วพอเปิ้ลลงมาปุ๊บเปิ้ลโทรไปหาผู้ใหญ่เพื่อต่อรองเพราะวันนั้นเป็นวันแรกๆที่เปิ้ลเปิดภาพยนตร์เรื่องนึงเรื่องเขยอีสาน โทรมาต่อรองผู้ใหญ่ว่าเปิ้ลไปพอเปิ้ลไม่รู้จะทำยังไงเปิ้ลโดนกักตัวจริงๆแล้วเปิ้ลก็โดนปลดจากภาพยนตร์เรื่องนั้น คือในใจเปิ้ลคือแบบ ความฝันเปิ้ล งานของเปิ้ล แล้วก็ เกียรติยศศักดิ์ศรีเปิ้ลเปิ้ลไม่รู้ทำยังไงเปิ้ลออกไปอยู่คุยกับทีมงานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเปิ้ลเดินออกมา1ก้าวหน้าศาลใช่ไหมคะมีคนในศาลในนั้นนะคะที่ทำหน้าที่ของเขาว่าเขาตะโกนดังลั่นตึกเลยว่าผู้ต้องหาหนีผู้ต้องหาหนี พี่รู้ไหมคะว่าเปิ้ลหันไปเปิ้ลเห็นแฟนคลับเปิ้ลอะ โอเค เปิ้ลจะไม่ร้องไห้อะ ฟาวเดชั่นเปิ้ลแพงกว่าไอ้พวกนี้อีกที่เปิ้ลจะต้องมานั่งร้องไห้อะค่ะมีค่ามากกว่าไอ้พวกนี้ที่เปิ้ลต้องมาเสียใจพวกมันอีก ผู้ต้องหาหนีผู้ต้องหาหนี เขาจับแขนเปิ้ลเข้ามา เขา ตอนแรกเขาบอกเขาเปิ้ลจะต้องติดคุก1 วัน พี่ดูสิคะว่าเปิ้ลสมบูรณ์เนี่ยเปิ้ลจะต้องฟ้องกลับไหมอะ แล้วเปิ้ลอะจากคนนะพี่เชื่อไหมว่าขนาดญาติเสียเปิ้ลยังไม่ร้องไห้เลยอะวันนั้นอะพอเขาดึงตัวเปิ้ลขึ้นมาเปิ้ลพูดกับเขาว่าอะไรป่ะพี่หนูไม่หนี เปิ้ลพูดเหรอแล้วเปิ้ลร้องไห้อย่างเงี้ยบอกว่า พี่หนูไม่หนีหนูไม่หนีไปไหนทั้งนั้นหนูจะหนีไปไหนนะหนูมาเนี่ยหนูหนีหนูไม่ได้หนีเปิ้ลบอกเขาอย่างเงี้ยจริงๆเปิ้ลพูดไปเปิ้ลร้องไห้ไหมคนเป็นสิบสิบเลยในศาลยืนมองมันหมดเลยแล้วเปิ้ลก็ทรุดลงไปนั่งแล้วเปิ้ลก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะพี่เหมือนหมาตัวหนึ่งเลยอะ
อย่างการที่แบบทำให้เราแบบ ฟ้องเขากลับมันเป็นความโกรธแค้นหรือว่าเป็น
ไม่เลยค่ะเปิ้ลคิดว่าถ้าเปิ้ลไม่ฟ้องกลับ เขาก็ต้องทำอย่างนี้กับคนอื่น ในขณะที่ชีวิตเปิ้ลป่นปี้หมดเปิ้ลน่ะโดนวิกฤตศรัทธา พังทลายหมดชีวิตเปิ้ลเหมือนแบบโดนพวกเขาขยำทิ้งแล้วก็แบบ เหมือนเศษขยะชิ้นหนึ่งอะ แต่เขาได้เป็นพิธีกรเพิ่มอีก3รายการเขาได้รับความดีความชอบและเปิ้ลกลัวว่าไอ้3รายการนึงวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะทำให้รายการนี้เป็นศาลเตี้ยแล้วเอาใครมาตัดสินตามรูปแบบกว่า ที่มีคนเห็นต่างทางการเมืองแล้วโดนอย่างนี้อีกไหมเปิ้ลถามหน่อยมันสมควรจะสนับสนุนไหมการยกเลิกลุงป้าน้าอาการต้องมานั่งแก้ม.112 ถ้าเปิ้ลไม่พูดแล้วใครจะกล้าพูดถ้าวันนั้นเปิ้ลมองไปเห็นเด็กๆ10 กว่าคนที่นั่งอยู่แล้วเขามองเปิ้ลเหมือนเปิ้ลหันไปมองเขาว่าทำไมเขาไม่ถึงไม่เคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ เขาหันมามองเปิ้ลเงี้ยเบะปากแล้วมองหัวจดตีนเหมือนเปิ้ลเป็นคนโง่คนหนึ่งเปิ้ลแค่อยากจะบอกว่าทุกพื้นที่ในประเทศเนี้ย มีซากกระดูกเท่าบรรพบุรุษทุกย่างก้าวแต่ทำไมทุกคนถึงได้แบบ มองไม่เห็นและคิดว่าสิ่งที่เปิ้ลทำมันเป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรที่มันควรจะทำอะค่ะ
ทีนี้พี่เปิ้ลจะเตรียมตัวไปฟ้องจะเริ่มดำเนินการยังไงต่อเมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็ วันที่2เนี่ยนะคะก็จะเริ่มร่างสัญญาร่างกฎหมายที่จะฟ้องกลับ นะคะฟ้องเป็นในข้อหาฟ้องเท็จนะคะจะ
2 ธันวาเหรอครับ
ประมาณวันที่2นะคะเปิ้ลถึงจะสรุปทุกอย่างได้แต่คิดว่าไม่เกินต้นเดือนธันวาค่ะใช่
ฟ้องข้อหา
ค่ะ5 ล้านบาทค่ะแล้วเปิ้ลก็ตั้งใจว่าจะนำเงินเกือบทั้งหมดนะคะหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเก็บไว้เป็นกองทุนสาธารณกุศลใครมีวาตภัยใครมีอุทกภัยเปิ้ลก็จะพร้อมจะใช้เงินก้อนเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้คนในการต่อไปค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือฟ้องแค่พิธีกรแล้วคู่กรณี
ค่ะ
เพื่อนบอ
ค่ะ ฟ้องใช่ตอนนี้คือเขาก็ได้รับโทษของเขาแล้วอย่างคุณบอเขาก็ ได้รับโทษจำคุก2 ปีรอลงอาญาพร้อมกับโดนปรับไปแล้ว 10,000 บาท เปิ้ลก็ให้ทนายความไล่ดูนะคะว่า ใครบ้างที่เป็นนักข่าวแล้วก็ออกมาพูดว่าเขาถูกต้องและเปิ้ลผิด มีนักข่าวอยู่3 คนด้วยกันค่ะที่ออกมาพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเปิ้ลให้ทนายความรวมทั้งมีอินฟลูเอนเซอร์ด้วยที่แบบมาด่าเปิ้ลโดยที่แบบบอกว่าเปิ้ลผิดเปิ้ลผิดนะคะเปิ้ลอยากจะให้แบบว่าทราบไว้ว่าตอนนี้มันสิ้นสุดกฎหมายที่ทางศาลสั่งยกฟ้องไปแล้ว
อย่างคุณบอเขาโดนข้อหา
ค่ะข้อหาลักทรัพย์ค่ะเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดชัดเจน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วขณะที่มีกล้องวงจรปิดนั่นเองตัวไหล่ของคุณปอปาเนี่ยก็ยืนติดกันนะคะไหล่ของนึกภาพออกไหมคะว่า คุณบออยู่ตรงนี้แล้วคุณปอไหล่ซ้ายก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้วจะไม่ให้เปิ้ลมีสิทธิ์ที่จะสงสัยโดยบริสุทธิ์ใจอะค่ะ เปิ้ลไม่ได้กล่าวหาเขาทั้งสิ้นเลยเปิ้ลอยากให้ทุกคนกลับมามองใหม่เปิ้ลไม่ได้คนแบบเลวร้ายอะไรขนาดนั้นที่จะต้องมานั่งกล่าวหาผู้บริสุทธิ์เปิ้ลอยากให้มองกลับกันว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่โดนกล่าวหาค่ะแล้วเปิ้ลน่ะ
สุดท้ายให้บอกกับสังคมหน่อยครับว่าเนี่ยนะตอนนี้เราได้ตัดสินแล้วว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็เปิ้ลก็ยังคงเชื่ออยู่นะคะว่าคนเราควรจะยึดมั่นในความดีคนเราควรจะยึดมั่นในความกตัญญูอย่างวันเนี้ยเปิ้ลอ่ะอยากออกจากวงการแล้วเปิ้ลไม่อยากจะมาเลยแต่เปิ้ลมาเพราะว่าอาพยุงพยัคฆ์กุลนะก็เหมือนพ่อเปิ้ลคนหนึ่งแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่อาพยุงกำกับ เปิ้ลก็เลยต้องมาเพราะเปิ้ลยึดความกตัญญูเป็นหลักของชีวิตเปิ้ลอยากให้ทุกคนนะยึดมั่นในความกตัญญูอยากให้เด็กๆยึดมั่นในความดีเพราะว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันคุณและเปิ้ลก็เชื่อเสมอว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมค่ะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะเปิ้ลก็กราบขอบพระคุณทางศาลด้วยนะคะที่ให้ความยุติธรรมกับเปิ้ลแล้วก็เปิ้ลก็จะเดินหน้า ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมของเรากลับคืนมาเนาะ
ถูกต้องค่ะค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ